สำหรับใครที่ใช้คนละครึ่งเฟสสามนะฮะซึ่งทางรัฐบาลจะเติมให้เพิ่มเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ สำหรับใครที่ใช้คนละครึ่งเฟสสามนะฮะซึ่งทางรัฐบาลจะเติมให้เพิ่มเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
อย่างเช่น
มันมีอะไรที่แปลกและก็แตกต่างจากเดิมครับ
จีนเนี่ยเขาใช้วิธีการเปิดให้เช่า
เพราะว่า
สี่สิงคโปร์เหมือนกันนะ
คุณสามารถ สั่งอาหาร
เขาไม่ให้ขายขาด
แล้วก็เสียตังค์คนละครึ่งเนี่ย
เวลาเช่า คอนโดมิเนียมก็
ผ่านทาง Food Delivery ได้นะฮะ
ทรัพย์สินของทางรัฐบาล
คือคุณใช้ได้ปกติแล้วครับ
นี่จีน
ไปซื้อตามร้านแล้วก็สแกนคนละครึ่งได้
ไต้หวันนะไต้หวันข้อบังคับห้ามขาย
แต่สี่ตุลาคมจะเป็นวันดีเดย์วันแรกนะครับที่คุณสามารถ
มาซื้อ
จ่ายคนละครึ่ง
ขาย
ผ่าน Food Delivery ได้ในการซื้อน้ำซื้ออาหารตางๆนะฮะ
หรือสิงคโป่ร์ สิงคโปร์นี่เก็บภาษี
คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคนใช้คนละครึ่งคุณอาจจะต้องเดินทางไปที่ร้านแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ของคนละครึ่งถูกไหมฮะเป๋าตังแล้วก็จ่ายเงินกันไปคนละครึ่งตามนโยบายของรัฐแต่ว่าตั้งแต่สี่ตุลาคมนะฮะคุณอยู่บ้านคุณปกติธรรมดาและคุณสั่ง
การจ่าย
Food Delivery คุณก็ใช้คนละครึ่งได้
ประมาณสามสิบ
อ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับแต่รู้ว่าสี่ตุลาคม
เพราะฉะนั้นเปิดขาย
ซื้อคนละ